โอ้มากราบขอบพระคุณคุณตาคุณยาย พร้อมเจ้าปิชา ที่เซ็น ตรงเกินอ่ะ ไข่ออกมาสิบเอ็ดฟองอ่ะ แล้วบอกเพื่อนว่าให้เอาจำนวนไข่ ไปไว้ข้างหน้า หรือไว้ข้างหลังของเลขบ้าน ก็จะได้โชครางวัลตรงเกินอ่ะชาเอ้ยตองหนึ่งอ่ะ ถ้าเอาสิบเอ็ดมาไว้ข้างหน้าก็คือตองหนึ่งอ่ะก็ได้โชครางวัลสามตัวหน้า เออ ถ้าไว้ข้างหลังก็สองหนึ่งหนึ่งอ่ะเป็นงวดหน้าก็แล้วกันเนาะ งวดหน้าเด้อขอให้ได้รางวัลที่หนึ่ง อืมวันนี้ได้ ได้สองตัว เก้าเก้าอ่ะ ที่เป็นไก่นั่นแหละ ตอนแรกที่ไข่ออกมาเป็นเก้าฟองก็เลยว่า เซนว่าไก่ก็คือเก้าไข่ได้เก้าก็คือเก้าอย่างฮะ ได้เก้าเก้ามาอยู่หน่อยนึงก็ขอบคุณเด้อคุณตาคุณยาย จะให้ดีงวดหน้า ขอให้เป็นที่หนึ่งครับ จะปิดซอยเลี้ยงให้ดูสักกรรมให้สารพีลือลั่นเลยนะชะชาเอ้ยตาเอ้ยยาย แน่อยู่นะ แน่ให้คุณตาคุณยาย ได้โผดผานลูกหลานอยู่นะ ได้ทำบุญกุศลให้ วันหน้าเด้อ วันนี้จะ ทำทานให้เท่าที่ ตามเนื้อแหละ <laughs> มันก็ไม่ได้เยอะเนาะ ได้ไม่เยอะ ทำตามสมน้ำสมเนื้อนะ ได้ที่หนึ่งจะโอ้โหปิดซอยสร้างพลาอานิสงส์ให้เลยนะ สร้างบุญให้อย่างใหญ่เลยปิดซอยเลี้ยงให้เลยนะ สร้างกอง กุศลให้เลยนะถวายเป็นทานแบบ ทานบารมีเลยนะ วันนี้ได้หน่อยเดียวถ้าเอ้ยวันหน้า วันหน้าขอให้ร่ำให้รวย หายเอากล้วยก่อน สุดแล้วละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาตัดปีออกเพื่อนว่าให้ตัดปีออก ลูกเขาจะได้ใหญ่ๆ อืม วันหน้าเด้อวันหน้าเด้อขอให้ได้โชครางวัลใหญ่ๆให้รางวัลที่หนึ่งไปละ มันก็แน่จะให้ตลอดแหละ แต่ลูกหลานก็เซ้นตามไม่เป็น ต่อไปก็ซื้ออะไรไว้ก็ให้ถูกเลยที่หนึ่งไปเลยต้องไปคิดยาก จะได้ร่ำได้รวยลูกหลานก็จะได้ทำบุญทำทานให้ อืมมาค้ำกล้วยไว้ให้นี่ ค้ำกล้วยที่ปลูกไว้ ได้ออกลูก ได้ไปถวายเป็นทานอีกหน่อยก็ถอดเป็นปลีเป็นกล้วยออกมาแล้ว ได้นำไปถวายให้เป็นทานบารมี